เพื่อนๆกำลังมองหาร้านอาหารสไตล์ตะวันตกกันอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ วันนี้เราขอนำเสนอหนึ่งร้านนั่นก็คือพาสต้ายิ้มแฉ่งนั่นเอง เวลาเปิดปิดของร้านอยู่ที่ สี่โมงเย็นถึงตีสาม หยุดทุกวันอังคาร ใครอยากลองไปตอนเย็นได้เลยค่ะ โดยที่ตั้งของร้านจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับประตูสี่ มทรธัญบุรีค่ะ เดินทางไม่ยุ่งยากด้วยนะ ราคาสบายกระเป๋ามาก แบงค์ร้อยมีทอนนะคะ เราไปดูบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะ เป็นครัวแบบเปิด ลูกค้าสามารถมองเห็นด้านในได้เลยค่ะ ภายในร้านตกแต่งด้วยโทนสีเหลืองและดำ มีลายการ์ตูนที่ฝาผนัง บรรยากาศชิลๆเป็นกันเอง และมีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยนะคะ พี่เจ้าของร้านเป็นคนเสิร์ฟด้วยตัวเองเลยค่ะ ทางร้านมีให้เลือกหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นเมนู Appetizer อาหารเรียกน้ำย่อย หรือสเต็กเนื้อ พาสต้า พิซซ่า และอื่นๆอีกมากมาย เราสั่งอาหารกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง ตอนนี้อาหารก็มาเสิร์ฟครบแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมแต่ละเมนูกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไง เมนูแรกคือเมนู Appetizer นั่นก็คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลหรือ Truffle Mushroom Soup นั่นเองค่ะ ทานคู่กับขนมปังฝรั่งเศสหรือ Baguette ตัว Baguette จะมีความเหนียวนิดหน่อย ด้วยความที่เรารออาหารมาเสิร์ฟพร้อมกัน จึงทำให้ขนมปังนั้นโดนลม แต่ถ้าเกิดเสิร์ฟและทานตอนร้อนๆ รับรองต้องอร่อยกว่านี้แน่นอนค่ะ ตัวซุปจะมีความหอมของเห็ดทรัฟเฟิล มีความหอมมันนัวละมุนของครีมและนม ยิ่งทานคู่กับ Baguette ลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ ต่อไปคือ Main Course เมนูที่สองก็คือสปาเกตตี้ Spicy Carbonara เมนูนี้ทางร้านจะปรับให้คนที่ชอบทานครีม แต่ทานรู้สึกแล้วไม่เลี่ยน โดยทางร้านจะคิดสูตรขึ้นมาโดยการเพิ่มความเผ็ดนั่นเองค่ะ ตัวเส้นจะถูกเคลือบด้วยซอสที่เข้มข้นนัวละมุนของครีมและชีส ผัดกับแฮมและหมูสามชั้น ท็อปปิ้งด้วยเบคอนกรอบ เพิ่ม texture และความหอม ยิ่งทานด้วยกันยิ่งลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ ใครที่ชอบต้องไม่พลาดเมนูนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นเมนู Side dish นะคะ มาต่อกันที่เมนูที่ สาม กันเลยค่ะ นั่นก็คือมันบดอบชีส หรือ Baked Mashed Potatoes with Cheese หรือเรียกย่อๆว่า Cheesy Mashed Potatoes นั่นเองค่ะ ตัวมันบดนะคะจะมีความเนียนละเอียด หอมนมละมุนสุดๆ ยิ่ง top ด้วยมอสซาเรลล่าชีสยืดๆ คืออร่อยลงตัวมาก ตอนนี้นะคะชีสอาจจะไม่ค่อยยืด เพราะว่าชีสเนี่ยเริ่มเย็นตัว แล้วก็มีการจับตัวเป็นก้อนนิดหน่อย แต่ความอร่อยเนี่ยยังมีเหมือนเดิมนะคะ ใครสายชีสห้ามพลาดค่ะ แล้วเราก็มาถึงเมนูสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ Ribeye Steak ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนสันหลังช่วงซี่โครงนะคะ เราไม่เคยทานมาก่อนก็เลยเลือกเป็นระดับมีเดียมนะคะ รสชาติเนี่ยกำลังดี แต่จะมีความเหนียวเล็กน้อย ถ้าสั่งมีเดียมแรน่าจะนุ่มและอร่อยกว่านี้ค่ะ ตัวสเต็กเสิร์ฟพร้อมกับ Sauté Vegetable และ Potatoes Puree นะคะ โดยรวมของรสชาติถือว่าอร่อยและคุ้มค่ากับราคามากเลยค่ะ อาหารทุกจานของร้านเสิร์ฟร้อนทุกเมนู รับรองปลอดภัยแน่นอนค่ะ พี่เจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะ ให้ของหวานมาด้วย เป็นสละลอยแก้ว รสชาติเปรี้ยวหวาน สดชื่นมากๆเลยค่ะ ราคาอาหารทั้งหมดไม่ถึง สี่ร้อย บาท หารสามคนตกคนละร้อยนิดๆเองค่ะ คุ้มค่ามากๆเลย คลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วแวะมาทานกันนะคะ บ๊ายบาย